พลิกแล้ว
แล้วเหรอคะ อ๋อ อย่าดื้อ
มันอยู่เหมือนเพื่อนตั้มตอนเด็กๆ เลยอ่ะ
ใครอะ
ตุ๊กเคยเห็นไหม
นะแล้วห้าม
ตัวต้นนั้น
นะ
อ๋อ
สัญญากับแม่ก่อน
ตุ๊กเคยเห็นไหม
สัญญา ห้ามโชว์นิ้วกลางนะ
ตุ๊กเคยเห็นไหม
ยืดด้วยนะ แต่เดี๋ยวห้ามชักนะ
เคยเห็นไหม ตัวต้นนั้น ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะ
เออ
เป็นตำรวจอะ
จริงเหรอ
อืม
เออ บอกพ่อเขาเป็นตำรวจ
มัน พอรู้สึกว่า
ที่อยู่ไหนนะ
ที่อยู่โคก เอ้ย อยู่ตรงนั้นนั้น อะไรวะ ไม่ใช่โคกโพเลย
กะพอ
กะละพอ เออ
เออ
เดี๋ยวพอจบ ป.6 ใช่ไหม แล้วก็ ม.1 2 3 พอเรียน ม.3 ก็ขึ้นไปต่อนั้นเลย ที่ว่าเรียนโรงเรียนอะไรนะ
นายร้อยเหรอ
เออ ที่ว่าขึ้น ม.ปลายอะ